สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ ชุดเก่า ชุดเก่าที่ทำไปเมื่อ เดือนสองเดือนที่แล้วก็มี แดงบ้างแล้วนะครับ แล้วก็แดงได้ดี แดงได้สวยเลยครับ เราพาไปชมครับ เนี่ยครับ ชุดแรกครับ ที่ ชุดนี้จะเป็นสูตรที่ใช้ใส่น้ำปลาร้านะครับ แดงสวยมากเลยครับดูครับ ส่วนที่ ยังไม่แดงนั่น ไม่ได้ใส่ครับ ดูก่อนครับว่ามันจะแดงหรือไม่แดงครับ ถ้าไม่แดงต้องแก้ครับ แต่ชุดที่ใส่น้ำปลาร้านี่ แดงทุกขวดเลยครับ แดงสวยเลยครับ ดูครับ ดูขวดนี้ครับ สีเข้มเลยครับ ครับ สีเข้มเลยฮะ ก็ ชุดนี้ก็จะเก็บ ไว้เป็นหัวเชื้อนะครับ ชุดนี้ด้วยครับ รอให้แดงฮะ ชุดนี้จะเก็บเป็นหัวเชื้อหมดเลยครับ เรามาทำกัน เรามาทำเพิ่มครับ ขวด น้ำที่เตรียมไว้นะครับ นี่นะครับ จะมีขวดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตรอยู่สองขวดนะครับ นอกนั้นจะเป็นขวดเล็กหมดเลยครับ ก็ ส่วน ผสม ก็จะเป็นแบบเดิมนะครับ นี่เลยครับ ก็จะมีไข่นะครับ ไข่ ไข่วันนี้จะใช้ อยู่ที่สองฟองนะครับ ก็จะมีน้ำปลานะครับ น้ำปลาร้า เอาเป็นน้ำปลาร้าที่แบบ ยังไม่ผสมอะไรนะครับ นี่ฮะ ยังไม่มีสารเคมีเจือปนนะครับ เป็นน้ำปลาร้าแบบ original ครับ แบบสดๆครับ นี่ครับ น้ำปลาร้า แล้วก็ จะมี ที่ขาดไม่ได้นะครับ นี่ฮะ กะปิ เหมือนเดิมครับ สูตรนี้ใช้สูตรเดิมครับ สูตรน้ำปลาร้าครับ ก็มาลาทำกันเลยนะครับ ตอกไข่ใส่เลยนะครับ ไข่สองฟองนะครับ น้ำปลา เราจะใส่ไปแล้วนะครับ ใช้อยู่ที่สองช้อนนะครับ ไข่กี่ฟองก็ใช้น้ำปลากับชูรสตามจำนวนไข่เลยครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ ผงชูรส ใส่ไปที่สองช้อนนะครับ ครับ แล้วเราก็ทำการคนนะครับ ให้ไข่น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสเข้ากันนะครับ ให้ละลายเข้ากันนะครับ ตีไข่ให้แตกครับนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราเตรียมนี่ครับ กะปินะครับ กะปิแท้ กะปิกุ้งสดนะครับ นี่ครับ กะปิกุ้งแห้ง เราจะใช้กะปิ ที่ ขนาดนี้นะครับ เราก็ทำการ ละลายกะปิก่อนนะครับ เอาน้ำ มาผสมกับกะปิเล็กน้อยครับ สักหนึ่งช้อนครับ ทำการละลายกะปิก่อนนะครับ ถ้าดูกะปิมันข้น เราก็เพิ่มน้ำไปได้ครับอีกสักหนึ่งช้อน นะครับ เพื่อจะให้กะปิมัน ละลายได้ง่ายครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำเลยครับ แล้วก็ทำการละลายกะปิให้ ให้มันแตกตัวให้หมดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ น้ำปลาร้าครับ นี่ครับน้ำปลาร้า เราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งช้อนนะครับ ใส่ใช้เสร็จแล้วก็จะ มัดถุง ไว้เหมือนเดิมครับ กลิ่นมันแรงครับ แมลงวันมันก็ ถ้ามัดไม่ดีแมลงวันมันก็จะตอมแล้วก็จะ กัดหนอนนะครับ ผสม น้ำปลาร้ากับ กะปิให้เข้ากันนะครับ ผสมให้เข้ากันเลยนะครับ ก็จะ เอาไปใส่ใน ไข่ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ไปให้หมดครับ แล้วเราก็ทำการคนนะครับ คนให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ ก็จะออกเป็นสีอย่างนี้นะครับ ออกเป็นสีคล้ำๆนะครับ นี่ครับ ก็ได้แล้วครับ ขวดใหญ่ หนึ่ง จุดห้า ลิตรนะครับ เราก็จะใส่ที่ หนึ่งช้อนนะครับ ส่วนขวดเล็ก เราก็จะใส่ที่ ครึ่งช้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำประปานะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำ บ่อธรรมชาตินะครับ ใส่ที่บ่อธรรมชาติก่อนเลยครับ ใส่ไปที่หนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนนะครับ ที่สำคัญนะครับ เปลือกไข่ เปลือกไข่ที่เรา เก็บไว้นะครับ เราก็จะมาใช้นะครับ เราจะมาใช้ให้หมดเลยครับ โดยการบี้ให้ละเอียดครับ เพราะเปลือกไข่เป็น อีกตัวนะครับ ที่จะทำให้จุลินทรีย์ ของเราเกิดเร็วครับ เรามาบี้ให้ละเอียดเลยครับ ยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ ก็จะใส่ไปครับ สัก ประมาณหนึ่งครับ ครับ ได้แล้วครับ ตัวนี้ จะเป็น น้ำ บ่อธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ เป็น น้ำประปานะครับ สองขวดนี้น้ำไม่เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ทำใส่เสร็จแล้วเราก็ทำการเขย่าครับ เขย่าให้ ไข่ กับน้ำเข้ากันนะครับ ครับ แล้วเราก็ไปทำการ ตากแดดไว้ที่แจ้งนะครับ ไม่ต้องเอาไว้ในร่มนะครับ ตากแดดไว้ที่แจ้งนะครับ ยิ่งแดด แรงยิ่งดีครับ ยิ่ง แดดส่องถึงยิ่งดีครับ นี่ครับ ขวดเล็กนะครับ ขวดเล็กเราจะใช้อยู่ที่ ครึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ใส่ เปลือกไข่ตามไปครับ นี่ครับ ครับ แล้วก็เขย่า ได้แล้วนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็เอาไป ตากแดดนะครับ ครับก็ เป็นการ เสร็จสิ้นนะครับในการทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ รุ่นใหม่รุ่นใหม่ครับ ตัวรุ่นเก่าก็ แดงนะครับ นี้ก็จะทำเพิ่มครับ จะเอาไว้กลางแดดนู่นเลยครับ นู่นนะฮะ ไปนู่นเลยฮะตากแดดไว้นู่นเลยครับ ก็ ฝากติดตามฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมทำ คลิปทำ YouTube ให้เพื่อนๆได้ดู ประจำนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ ติดตามชมกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย